อันนี้ก็เป็นตัวเด็ดเลยเอาไว้กระตุ้นยอดขายนะคะ อย่าอย่างเช่นขอเสริมนิดนึงใกล้จะสิ้นเดือนแล้วเงินเดือนจะออกแล้วใช่ไหมคะคุณเกียรติยี่ห้าสามสิบ
<chuckles>
เอ๊ะส่งคูปองโปรโมชั่น
เพิ่ง เดี๋ยวนะ อันนี้เพิ่ง เพิ่งผ่านมาไม่กี่วัน <chuckles> มันเงินวันหรือเงิ
ใช่ไหมคะเพิ่ง
<laughs>
นเดือนผมไม่แน่ใจ <chuckles>
ผ่านมาเนาะอ่า นะคะ จริงๆช่วงนี้ก็ส่งโปรโมชั่นไปกระตุ้นยอดขายได้เพราะว่ายังอยู่ในช่วงต้นเดือนอ่าอยากกระตุ้นให้ลูกค้ามาใช้จ่ายเพราะว่าเฮ้ยช่วงนี้เงินเขายังเหลืออยู่นะ
อาๆ ครับ อะฮะ
เขาอาจจะมีโอกาสที่จะกลับมาซื้อซ้ำอ่าใช้คูปองโปรโมชั่นตรงนี้แหละยิงเข้าไปเลยก็ตามที่น้องออนบอกส่งไปให้ทุกคนเลยก็ได้หรือจะเลือกตาม
ๆ ครับ ครับ
segment ก็ได้
ครับ
นะคะโอเคอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์จริงๆเป็นตัวเด็ดของธุรกิจเลยแหละที่ที่สามารถใช้เพิ่มได้ในตัว
อืม
PointSpot นะคะ
อืม
โอเค
ครับ
อ่ะทีนี้ตัวต่อไปเป็นฟีเจอร์อะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ช่วยในเรื่องของการดึงดูดให้ลูกค้ากลับมาใช้จ่ายที่ร้านบ่อยขึ้นนะคะ
ครับ
คุณเกียรติหรือน้องออนเองเคยสังเกตไหมคะ เวลาที่เราไปเซเว่นหรือร้านสะดวกซื้อที่เราจะได้สลิปใบเสร็จมาแล้วท้ายสลิปเขาจะมีส่วนลดให้หนึ่งร้อยบาทห้าสิบบาท มีมีเคย
อืม
อืมก็คือเอาไป
สังเกต
อืม
ใช้ครั้งต่อไป
อื
อ่าใช่ค่ะเอา
ประมาณนี้เนาะ
ม ๆ ๆๆ
มาใช้ครั้งต่อไปประมาณนี้นะคะ
อา
ใน PointSpot ก็มีฟีเจอร์นี้เหมือนกันนะคะ ก็คือเป็นคูปองส่วนลดเพื่อกระตุ้นให้ลูกค้ากลับมาใช้จ่ายในครั้งต่อไป เพราะว่าถ้าใช้เป็นในรูปแบบสลิปตามตัวอย่างที่แจ้ง
อืม
บางทีทำหายไหมคะ ไปเซเว่นทุกวันไม่รู้เก็บสลิปไว้ไหนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นการใช้จ่ายในรูปแบบนี้คูปองส่วนลดเราก็เลยเปลี่ยนมาเป็นแบบออนไลน์ นะคะซึ่งการการส่งแบบออนไลน์ตรงนี้ก็คือคีย์หลักส่งให้ที่เบอร์มือถือเหมือนเดิม
ครับ
แต่โดยระบบเราอะค่ะ
อือฮึ
เราจะไม่ได้ส่งคูปองส่วนลดให้ดื้อๆนะ เราจะส่งให้ทุกครั้งที่เขามาใช้จ่าย ส่งไปพร้อมกับ point นั่นเอง
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ลูกค้า
อืมก็คือเหมือนแนบท้ายไป
อ่าใช่ค่ะ เป็นการแนบท้ายไปตรงนี้ลูกค้าก็จะรู้สึกพิเศษมากขึ้น เฮ้ย มาซื้อที่ร้านนี้ได้ point ด้วย แถมยังได้คูปองส่วนลดมาซื้อในครั้งหน้าด้วย
อืม อืม ๆ ๆ ครับ
อ่า
ๆ
นะคะ
ก็
อันนี้ก็เป็น
โอเค
เป็นการผูกมิตรลูกค้าไว้ว่าเฮ้ยซื้อครั้งนี้แล้ว
ฟีเชอร์หนึ่งซึ่งซึ่งดึงคนเหมือนกัน
เดี๋ยวครั้งต่อไปก็มาอีก
<chuckles>
คุณได้ส่วนลดนะ เออเป็น
ใช่
เป็น เป็นการเชื่อมสายสัมพันธ์ไว้ครับ
ใช่
ๆ เหมือน
ครับ
อ่า
อันเนี้ยออนว่าค่อนข้างได้ผลในมุมที่ว่า เอ่อ ส่วนใหญ่ผู้บริโภคอะ พออย่างเงี้ย พอมันได้ไว้อะ มันก็มีโอกาสสูงมากที่ อะ ต้องกลับไปใช้
ใช่ๆเสียดายเนาะเสียดายเออเสียดาย
สัก สักครั้งหนึ่งไงเว้ยมันเออเสียดาย มันจะต้องใช้ให้หมด
ครับ
ก็ยังไงก็ต้องกลับไปเลย อันนี้ก็เป็นฟีเชอร์หนึ่งที่ก็ค่อนข้างมี มีลูกค้าประยุกต์ใช้ตรงนี้เยอะเหมือนกัน เป็นการแนบ
ใช่
อืม
ท้ายไป อา
ครับ ๆ ๆ ๆ ดีครับ
ค่ะ โอเคนะคะ จริงๆมีเยอะมากๆเลยนะคะ <laughs> อ่าโอเค ตัวต่อไปนะคะอ่าเป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่าบัตรกำนัลค่ะ บัตรกำนัลหรือ Gift Voucher ที่เรารู้จักกันโดยทั่วไปนั่นแหละนะคะ
อืม ครับ
อ่ามันจะช่วยธุรกิจในด้านไหน ขออนุญาตเรียกว่าเป็นการเพิ่มกระแสเงินสดแล้วกัน ยกตัวอย่างเช่นณสถานการณ์ปัจจุบันช่วงโควิดใช่ไหมคะ
อือฮึ
ร้านไหนๆก็อยากได้เงินสดเข้ามาหมุนเข้ามาสำรองค่าใช้จ่ายก่อนนะคะ
ครับ อือฮึ
เเราก็จะมีฟีเจอร์นี้แหละเป็นตัวช่วยก็คือให้ธุรกิจหรือร้านค้าขายบัตรกำนัลออกไปก่อน
ครับ
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเป็นธุรกิจที่อาจจะเป็นร้านอาหารร้านบุฟเฟ่ เราก็ขายบัตรกำนัลที่เป็นเซตไปเลยนะคะ
อือฮึ ครับ
สมมุติบัตรกำนัลเซตนี้ราคาแปดร้อยบาท แต่ว่าด้านในมีมูลค่าถึง
ครับ
หนึ่งพัน บาทเลยนะ ซึ่งลูกค้าจะมาใช้จ่ายตอนไหนก็ได้
ครับ อือฮึ
เป็นต้นนะคะ ก็คือสา- สามารถใช้การส่งในรูปแบบนี้ไปเลยนะคะ ซึ่งการส่งตรงนี้ข้อดีก็คือเป็นการส่งเข้าไปในระบบ PointSpot แบบออนไลน์นี่แหละ ลูกค้าก็ไม่ต้องกังวลว่าบัตรกำนัลของเขาจะหายเหมือนกัน ก็จะมีลิงก์ส่งไปให้คล้ายๆกับตัว
ครับ
เอส เอ็ม เอส รับ Point
อ
คือบางทีปัจจุบันอะเราจะเห็นโมเดลแบบนี้คือทางไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างอะโรงแรมเขาอาจจะมี
ืม
voucher ที่ให้ซื้อไว้ก่อนมา
ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับ
พักช่วงอะยกตัวอย่างสิ้นปีหรือสถานการณ์ดีขึ้น
ครับ
ร้านอาหารร้านบุฟเฟ่ต์ต่างๆพวกเนี้
ค่ะ
ชัดสุดนี่ก็เครื่องบินแหละ
ยแต่เพียงแค่ว่า
เออ เครื่องบินไอ้
อ่าใช่
อา
ไอ้แดง
ที่
ๆ
ใช่
ซื้อไว้ก่อนซื้อไว้ก่อน
อะเออใช่ๆเก้าสิบเก้า บาทครับอืม
แต่เพียงแต่เพียงแค่ว่าการที่เรามีระบบจัดการมันก็จะช่วยเราตรงนี้บางทียกตัวอย่างเช่นไม่มีระบบลูกค้าโทรมาซื้อก็จดชื่อไว้ก่อนโอเคค่ะซื้อยอดเท่านี้บางทีถ้าตกหล่นอะไรเงี้ยหรือลูกค้ามาใช้เอาไม่มีชื่อหรืออะไรเงี้ยก็ก็ค่อนข้างอาจจะส่งผลกระทบกับธุรกิจเหมือนกันเพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเราจะออกแคมเปญโปรโมชั่นแบบนี้ก็ควรอาจจะต้องมีระบบที่มาช่วยกำกับนิดนึงเช่นลูกค้าซื้อมาจริงเราก็สร้าง
อืม ครับ อือฮึ ครับ
voucher นะตอนนั้นส่งไปลูกค้าได้ เอส เอ็ม เอส ยืนยันแล้วก็ voucher ก็จะอยู่ในบัญชีของเขาไม่ได้หายไปไหนทุกครั้งที่มาใช้ก็อ่ามาแสดงมันก็จะมีการยืนยันมี
อือฮึ อืม
คิว อาร์ code มีอะไรเช็คที่ระบบได้ว่าอ่านี่เป็น voucher จริงๆอ่ะซื้อไปเมื่อวันที่เท่าไหร่เป็นของใครอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ แล้วกระบวนการใช้ถ้าใช้ไม่หมดได้ไหม
อ่าเนี่ยก็ก็ใช้ฟีเจอร์นี้
สม สมมุติไอ้ เมื่อกี้ไอ้ซื้อแล้วไป แปดร้อย แต่มูลค่า หนึ่งพัน แต่ผมไปใช้ครั้งนี้ผมใช้แค่ สี่ร้อย มูลค่ามันจะยังเหลือไหม ยังเหลือ หกร้อย ไหม
อันนี้อาจจะต้อง
แล้ว valid date มันจะเป็นยังไงครับ
แล้วแต่ร้าน <laughs> อันนี้อาจจะ
ใช่
อะฮะ
ต้องแล้วแต่ร้านคือของฟีเจอร์เราเนี่ยอ่ามันทำวันที่ได้เนาะทำวันที่
แล้วแต่เงื่อนไข
อะฮะ
หรือทำรายละเอียดได้ว่าไอ้บัตรเนี้ยมันแทนมูลค่าเลยเท่าไหร่แต่ถ้าสมมติ
ใช่
ครับ
ไปใช้จริงเนี่ยอาจจะต้องแล้วแต่เหมือนเงื่อนไขของทางร้านว่าจะให้แลกคืนได้ไหมหรือต้องใช้ให้หมดหรือจะต้องอย่างไรอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมแต่
อ่า
แต่ แต่ในระบบก็
อย่าง
ก็สามารถเซตได้หรือว่ายังไงครับ
ถ้าถ้าณปัจจุบันตอนนี้จริงๆโดย
ตอนตอน burn อะตอนตอนตอน burn ตอน ตอน burn เจ้าตัว voucher จะ burn ยังไง
อ่า การ burn ก็คือ อ่า จะมีเป็นถ้าตามรูปตัวอย่างเนาะ มันจะมี อ่า คิว อาร์ code กับรหัสคูปองมาให้แอดมิน burn ที่หลังบ้าน ซึ่ง ณณ
ครับ
ปัจจุบันตอนนี้ อ่า ยังไม่สามารถลดหรือทอนมูลค่าได้ ต้อง ต้องเรียน
อ๋
อืม
แจ้งแบบนี้
ก็
ก็
อโอเค
คือเหมือนฉีก
คือใช้
คือถ้าใช้
คูปองไป
ใช้แล้วใช้เลย
ก็คือใช้ใช้เต็ม
เลย
ใช่
จำนวนเนาะ ถูกเปล่า สมมุติผม
อ่า
ถูกต้อง
ไปก็คือ หนึ่งพัน ผมก็ต้องกินให้ได้ หนึ่งพัน ใช้บริการก็ให้ได้
อ่
ถูกต้อง
หนึ่งพัน ก็ burn ณ
า
ครั้งนั้นเลยเนาะ ณ ณ สเตตัสปัจจุบันเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่
ใช่
โอเค ครับ ๆอืม
ใช่ค่ะ ซึ่งตรงนี้ตามที่น้องออนแจ้ง เดี๋ยวเราก็จะมีช่องให้ใส่ข้อมูลแหละ เพื่อบอกเงื่อนไขลูกค้าว่ามันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ
อืม
ถ้าคุณใช้ไม่หมดมันจะลดทอนมูลค่าไม่ได้
อืม อืม ๆ ๆ โอเค ๆ ๆ ผมถามว่า เพราะใน ในมุมมองของ ของ ของอัยการก็อาจจะมีคำถาม เฮ้ย มาใช้ได้ไหม หรือในมิติของที่เป็นลูกค้าเองเขาใช้
ได้เลยค่ะ ค่ะ
บางทีก็ไปใช้ครั้งหนึ่งก็ยังไม่หมด
อืม
อะไรเงี้ยครับ อะเชิญต่อได้เลยครับ
อืม ค่ะ โอเค แต่ก็ขออนุญาตแอบบอกจริงๆ เราก็มีแผนในการพัฒนาใน ในเรื่องนี้เหมือนกัน
อือฮึ อื
นะคะ
ม โอเค
อ่า
ๆให้มัน variable มากขึ้นเนาะ
โอเค
เออ ครับ
ใช่ค่ะ โอเคนะคะอ่ะอันนี้เป็นตัวบัตรกำนัลเนาะต่อไปนะคะ มีอีกฟีเจอร์หนึ่งจริงๆเป็นตัวสุดท้ายแล้วแหละที่ที่อยากมาเล่าให้ฟังนะคะ
ครับ
อ่าอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ที่เรียกว่าบัตรสมาชิกออนไลน์นั่นแหละนะคะ
อือฮึ
บัตรสมาชิกกุ้งเชื่อว่าหลายๆท่านตอนนี้มีบัตรสมาชิกของหลายๆที่อยู่แล้ว
ครับ
อ่ายกตัวอย่างเช่นร้านสีเขียวที่เป็นร้านชาบูหรือร้านกาแฟใช่ไหมคะเราก็มีบัตรสมาชิกอยู่แล้วแต่ว่าเขาใช้เป็นบัตรแข็ง
อือฮึ ครับครับ ครับ
อ่าแต่ว่าบัตรแข็งตรงนั้นเนาะมันก็มีโอกาสตามที่เราคุยกันคือลูกค้าอาจจะลืมพกหรือบางทีมันใส่กระเป๋าตังค์ไม่ได้แล้วเพราะว่าทุกร้านก็ให้บัตรแข็งฉันหมดเลยนะคะ
อือฮึ ครับ ครับครับ
อ่าเพราะฉะนั้น PointSpot ก็เลยทำระบบที่เรียกว่าบัตรสมาชิกดิจิตอลตรงนี้มาตอบโจทย์ธุรกิจนะคะที่ที่มีการใช้ระบบบัตรสมาชิกอยู่นะคะ
อืม อืม อือฮึ
อ่าอาจจะเป็นการใช้บัตรสมาชิกในการแบ่งสิทธิพิเศษที่แตกต่างกันออกไปนะคะยกตัวอย่างเช่นอ่าถ้าคุณเกียรติถือบัตรสมาชิกเลเวลหนึ่งอยู่คุณเกียรติเพียงยื่นบัตรสมาชิกออนไลน์ตรงนี้ก็จะได้รับส่วนลดทันที
ครับ ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
อ่าถ้ากุ้งถือเลเวลสองอาจจะได้รับส่วนลดเพิ่มมาหน่อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไป ซึ่งตรงนี้ใน PointSpot ก็คือมันจะสามารถเซตข้อมูลแล้วก็แบ่งระดับตัวบัตรสมาชิกได้ได้ค่อนข้างเยอะเลย
ครับ
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็พวกคูปองโพรโมชันเองก็
ตรงนี้ก็จะเป็น
ก็ยิงเข้ากลุ่มบัตรตัวนี้ได้ด้วย
อ่า ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็
อืม
อา
ในตัว
อือ ๆ
คูปองโปรโมชั่นก็คือสามารถเลือก broadcast ตามกลุ่มเป้าหมายที่มีแค่บัตรสมาชิกก็ได้เหมือนกัน คือกลุ่มที่ถือ
อา
อือฮึ
บัตรสมาชิกเท่านั้น
อืม ผ่าน เอส เอ็ม เอส เหมือนเดิมนะ
ถูก
ใช่
ถูกต้องเป็นผ่าน
ครับครับ
เอส เอ็มเอสเหมือนเดิม
ๆสมมุติออน ออนบอกว่า เฮ้ย เดือนนี้ทำโพรโมชันให้กลุ่ม อ่า แพท Gold Member แล้วกัน อะไรอย่างงี้ ยกตัวอย่าง Gold Member อาจจะสูงสุดของเราเดือนนี้ให้
อือฮึ
Privilege เพิ่มเติมหน่อย ก็ Broadcast คูปอง แล้วก็เลือกกลุ่มนี้ อา อย่างที่บอ
ค่ะ
อืม
กว่าตอน ตอนที่ Broadcast พวกคูปองอะไรต่าง ๆ ก็ใช้งานร่วมกับพวกบัตรสมาชิก พวก level สมาชิก อะไรเงี้ยได้เลย
ครับครับครับ
อาก็ ก็เป็นตัวหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งธุรกิจก็ ก็เลือกใช้
อืม
อืม
อ่านะคะโอเคอันนี้เป็นจริงๆเป็นฟีเจอร์ตัวสุดท้ายแล้วแหละที่ที่จะมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ
ครับ
อ่าซึ่งบัตรสมาชิกตรงนี้นะคะจริงๆทุกทุกฟีเจอร์แหละตามที่คุณออนบอกไปทุกธุรกิจไม่จำเป็นจะต้องใช้ทุกฟีเจอร์อย่างเช่นฟีเจอร์บัตรสมาชิกถ้าธุรกิจไหนอยากให้ลูกค้าแค่มาสมัครสมาชิกสะสมแต้มแลกของรางวัลทั่วไปก็ไม่ต้องใช้ฟีเจอร์นี้เลยแต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจที่เฮ้ยเรามีบัตรสมาชิกอยู่แล้วแต่เราเจอปัญหาลูกค้าลืมพกมาหรือต้นทุนในการผลิตบัตรมันสูงมาใช้
อือฮึ ครับ
PointSpot ของเราตรงนี้ก็ได้เหมือนกันคีย์หลักก็คือแค่เบอร์มือถืออย่างเดียวเลยค่ะง่าย
อือฮึ ครับ ครับ
ๆค่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็น
ก็จริง ๆอันนี้ที่พี่กุ้งมาเป็นเด่น ๆ เนาะ จริง ๆ ต้องบอกว่ามีอีกเยอะแยะมากมายมีรายงานอะไรต่าง
ใช่ มีเยอะมากเยอะมากจริงๆค่ะ
ๆอย่างที่บอกว่า
ต้องลองใช้ต้องลองใช้
อาจจะใช่ต้อง
ใช่
ต้องลองใช้
ต้องลองใช้
ใช่ค่ะ
อาต้องลองไปลองใช้ดูเพิ่มเติมอาครับ
แล้วก็ก็คุยกับทีมงานได้
อืมครับ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ โอเค อ่า ต่อไปก่อนที่จะให้ดูที่หน้า แอดมิน PointSpot เนาะ กุ้งมีเคสตัวอย่างลูกค้าที่ใช้งานอยู่มาเล่าให้ฟัง
ครับครับ
นะคะ อ่า มี อ๋อ เราลืมตรงนี้ไปค่ะ งั้นขอ ขอเพิ่มตรงนี้อีกนิดนึงเนาะ ก่อนที่จะไป case study โทษที
จ้ะจ้ะครับ
อ่า นะคะ เอ่อ PointSpot เป็นการใช้งานออนไลน์ผ่านเบราว์เซอร์นะคะ ทีนี้เหมาะกับธุรกิจไหนบ้างนะคะ เหมาะกับธุรกิจที่มีหน้าร้านด้วย ขายออนไลน์ด้วย ใช้ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันยิงผ่านเว็บเบราว์เซอร์
ครับ
ใครจะใช้ที่ไหนก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมุติว่าธุรกิจเรามีหลายร้าน หรือว่ามีแอดมินหลายคนที่จะมาคอยกัน คอยช่วยกันดูแลระบบอะค่ะ PointSpot สามารถเพิ่มแอดมินเข้ามาช่วยดูแลระบบได้มากกว่าหนึ่งคน ซึ่งณปัจจุบันได้ไม่จำกัดเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าตรงนี้เราทำรองรับกลุ่มที่เช่นเขาอาจจะมีหลายสาขาอ่าแล้วอยากจะให้แอดมิน
อือฮึ
อืม
แต่ละสาขามันกำหนดสิทธิ์ได้ว่าโอเคแอดมินสาขาเนี่ยมีสิทธิ์แค่การส่ง point นะแลกของรางวัลอ่าส่วนแอดมินที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็คือจัดการได้ทุกส่วนอะไรเงี้ยมันก็จะการมีการกำหนดสิทธิ์แล้วมันก็ก็จะเช็ค
ค่ะ
ครับ
ได้ว่าโอเคสาขาเนี้ยมันมีการให้ point อะไรอย่างไรมันก็จะมีรายงานมี report อ่ารายสาขาก็จะใช้ได้ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเกี่ยวกับการบริหารจัดการเรื่องแอดมินอ่าแต่ถ้าเป็นร้านเล็กๆใช้คนเดียวก็ใช้ได้อยู่แล้ว
อืม อืม นั่นนั่นหมายความว่าแต่ละสาขาก็สามารถที่จะจะจะสร้าง point สร้างตัวแพ็กเกจโปรโมชั่นที่แตกต่างกันได้
จริงๆอันนี้อยู่ที่โมเดลธุรกิจก็จะมา
อ่า
consult กับกับทีมอีกทีหนึ่งอ่าแต่โดยฟีเจอร์ฟังก์ชันเนี่ยมันก็จะมีมีรองรับอย่างที่บอกอ่าส่วนใหญ่เนี่ยเวลาสมมติลูกค้าทดลองใช้ต่างๆเนี่ยเราจะมีทีมงานช่วย
ครับ อือฮึอือฮึ ไม่รองรับอย่างนี้อ๋อครับ
onboard ช่วย consult เลย
อือฮึอือฮึ
โอเคพี่เป็นธุรกิจยังไงพี่มีหลายสาขาไหมหรือว่ายังไงเราจะช่วยแนะนำให้ว่ามันจะโมเดลประมาณนี้ค่ะ
อือฮึ อืม
setup ประมาณเนี้ยก็ไม่ต้องกังวล
อืม
อ่าณณตรงนี้
อืมอืมอืม
ค่ะ
โอเคโอเคครับ
ค่ะ
อ่านะคะ โอเค อันนี้ก็จะตอบโจทย์เรื่องหลายสาขา ซึ่งข้อ ข้อดีในมุมของลูกค้านะคะ ถ้าเป็นร้านกาแฟสีเขียวใช่ไหมคะ กุ้งใกล้ที่ไหน กุ้งก็ไปทานที่นั่น แล้วก็รับแต้มที่นั่น ทีนี้เวลาจะ redeem แต้ม
อือฮึ
เราใกล้ที่ไหนก็เหมือนกัน แล้วก็เอาแต้มที่มีไป redeem ร้านที่เราสะดวก
อือฮึอือฮึครับ
ลูกค้าก็จะได้ประโยชน์ในตรงนี้ก็สะดวกทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งร้านค้าแล้วก็ลูกค้าเลย
ครับผมถามเผื่อหน่อยสิคือเดี๋ยวนี้มันมีพวกเบอร์มงคลหรือเบอร์อะไรพวกนี้เนาะวันเนี้ยผมใช้เบอร์เบอร์นี้แล้วพรุ่งนี้ผมเปลี่ยนเบอร์เอออย่างนี้ทำได้ไหมมันมันสามารถที่จะดึงแต้มจากเบอร์เก่ามาไว้ในเบอร์ใหม่ได้ไหมอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ ค่ะ อ่า สามารถทำได้ค่ะ โดย PointSpot เราก็คือเราเล็งเห็นตรงนี้แหละว่าลูกค้าหนึ่งคนจริงๆมีมากกว่าหนึ่งเบอร์นะคะ แต่ว่าการที่จะมาใช้สะสมแต้มมันอาจจะต้องเป็นคีย์หลักเบอร์เดียว
ครับ
เราก็จะเลยทำระบบที่เรียกว่าการเปลี่ยนเบอร์มือถือให้ลูกค้า
อือฮึ อืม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 
อ่า เพราะฉะนั้นสมมุติว่าอ่า วันนี้คุณเกียรติมีการเปลี่ยนเบอร์ คุณเกียรติเข้าไปที่ อ่า PointSpot ของร้านนั้น แล้วก็มันจะมีปุ่มที่ชื่อว่าเปลี่ยนเบอร์มือถือ คุณเกียรติสามารถเปลี่ยนเองได้เลย
อืม
แล้วก็ point หรือว่าของรางวัลต่างๆที่มีอะค่ะ
ครับ
ระบบจะโอนย้ายไปให้อัตโนมัติ
คือ user ก็เปลี่ยนได้เองเหรอฮะหรือว่าต้องต้องต้องให้แอดมินเปลี่ยนให้
ไม่ต้องไปเริ่มต้นอะไรใหม่ อ่า user เปลี่ยนได้เองเลยค่ะ
อ๋อโอเคผมเป็นลูกค้าผมก็เปลี่ยนเบอร์วันเนี้ยผมก็เข้าไปที่
ค่ะ
ตัวระบบเนาะแล้วก็ล็อกอินล็อกล็อกอินด้วยด้วยด้วยเบอร์เก่าแล้วก็ไปเปลี่ยนเปลี่ยนแก้เบอร์ใหม่อ๋อโอเคโอเค
อ่าเข้าเข้าไปที่ระบบ อ่าล็อกอินด้วยเบอร์มือถือ อ่า ค่ะ
เออดีครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนเบอร์ใหม่ได้
ครับ
คีย์หลักก็เหมือนเดิมเพื่อเป็นการยืนยันตัวตน ระบบจะส่ง โอ ที พี ไปที่เบอร์ใหม่ว่า เฮ้ย เบอร์นี้ใช้ได้จริงหรือเปล่า
อื
ก่อนที่จะทำการเปลี่ยน
ม ครับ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 ผม
ค่ะ ตรงนี้ก็จะสะดวกสำหรับลูกค้าที่มีหลายเบอร์ก็ไม่ต้องกังวล
ครับดีเลยครับ